MG Thailand รุกหนักในการผลักดันตัวเองให้ไปสู่เจ้าตลาดยานยนต์เมืองไทยเบอร์ ห้า ซึ่งในปัจจุบัน Top ห้า ในไทยจะมี Toyota Isuzu Honda Ford และ Mitsubishi โดยเป้าหมายหลักก็น่าจะเป็นการทำให้ยอดขาย เอ็ม จี เนี่ยต้องเหนือชั้นกว่า Mitsubishi Motors ให้ได้ปีนี้ให้ได้ และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่ตั้งใจมาท้าชน และกวาดยอดขายรถ ev ในเมืองไทย ก็คือ MG Thailand จะเตรียมเปิดตัว MG อี เอส รถยนต์ Station Wagon พลังงานไฟฟ้า ซึ่งที่จริงแล้วมันก็คือ เอ็ม จี อี พี รุ่น Big Minor Change ที่มีการปรับปรุงใบหน้าและดีไซน์ภายในห้องโดยสารแบบยกชุด จุดขายของ New เอ็ม จี อี เอส ก็คือขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Generation ใหม่ ที่ยกระดับสมรรถนะขึ้นไปทุกด้าน ทั้งด้านการควบคุม การออกแบบที่เข้าถึงทุกการใช้งาน และความปลอดภัยที่เขาเคลมว่าจัดเต็ม นำไปสู่ความสะดวกสบายทุกรูปแบบการใช้งาน และสำหรับผู้ที่จอง เอ็ม จี อี เอส ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมจนถึง สิบเก้า มีนาคม ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MG Thailand หรือว่าผ่านเว็บไซต์ของเขา หรือจะสามารถจองผ่านโชว์รูม เอ็ม จี ev Authorized Dealer ได้เลย ทุกท่านสามารถรับข้อเสนอจอง หนึ่งหมื่น บาท ใช้เป็นส่วนลดได้ สองหมื่น บาท รับฟรี อุปกรณ์ต่อเชื่อมกระแสไฟฟ้า วี ทู แอล มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท นับว่าการมาของ เอ็ม จี อี เอส จะสามารถสั่นสะเทือนตลาดรถ ev ได้ในช่วงไตรมาสนี้แน่นอน เพียงแต่ว่า เอ็ม จี อี เอส อาจมีสิทธิ์อัพราคาขึ้นจาก อี พี ดั้งเดิม จากราคา เจ็ดแสน กว่าบาท อาจจะขายกลายเป็น แปดแสน กว่าบาทก็ได้ แต่ถ้าเทียบกับออปชันที่ดูมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น และอัพสมรรถนะที่แรงขึ้น ราคา แปดแสน กว่าบาทก็ดูเหมือนจะคุ้มนะครับ